ไปทุกคน อุ้ยแม่ลืมไอ้เนี่ยลิศ
กังหัน
เออกังหันแม่ ไปทุกคน เราไปเดินตลาดม้งกันดีกว่า อันนี้ต้นลำโพง นี่เดี๋ยวแม่จะซื้อกลับไปด้วย ต้นลำโพง อะโวคาโดขีดละสิบบาท โลละหนึ่งร้อย ญี่ปุ่น เซียนท้อ โอ้ โหน่ากินมันนี่ radish นะคะ radish อันนี้ แครอท baby carrot แตงกวา อ๋อ อันนี้อะไรเอ่ย
นี่จะเป็นเมลอนค่ะ
เมลอน เมลอนมาจากไหนอะคะ
อืมหวาน
อืม โลเท่าไหร่คะ
โลละหนึ่งร้อยค่ะ ถ้าซื้อสามลูกก็ไปโลละเก้าสิบ มันมีสามเนื้อนะคะ
อืม มันอยู่ได้กี่อีกกี่วันนะคะ
ถ้าเป็นแบบนี้อ่ะมันจะอยู่ได้หนึ่งอาทิตย์ค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้อยู่ได้ อันนี้สองอาทิตย์ได้ อันนี้อยู่ได้แค่หนึ่งอาทิตย์ค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็นเนื้อสีทองค่ะ
เนื้อทองไม่เอา เอาเนื้อที่มันกรอบอะ
กรอบจะเป็นตัวนี้ค่ะ เอาเนื้อสีทองจะกรอบค่ะ ถ้าสีเขียวน่าจะนิ่ม อันนี้จะกรอบ
อ๋อ เคยกินแต่อันเนี้ยค่ะ อันนี้มันพันธุ์อะไรนะคะ
อันนี้จะเป็นวิเป็ดค่ะ
ไม่เอาไม่เอาอันนี้
ตัวนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว
เนื้อ
เดี๋ยวเริ่มมาดู อันนี้โลเท่าไหร่นะคะ
อันนี้โลละเก้าโลละเก้าสิบห้าค่ะ
ฮะ
โลละหนึ่งร้อยแต่ว่าถ้าซื้อสามโลขึ้นไปโลละเก้าสิบ
อืม อันนี้ให้พี่ชิมหรือยังเอ่ย
ให้ชิมเป็นตัวเมื่อกี้ค่ะ
ตัวแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออใช่
อันนี้ตัวที่สอง
แต่มันไม่กรอบเหมือน ที่แม่ซื้อไปล่าสุดอะ
อันนี้กรอบ ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวนี้จะกรอบ
ใช่แต่ที่ให้ชิมมันไม่ใช่
ตัวนี้จะเป็นเนื้อที่สองค่ะพี่
อันแรกวะ
เมื่อกี้จะเป็นตัวนี้
เออ
อันนี้เมื่อกี้จะเป็นตัวนี้
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้จะเป็นตัวนี้
ใช่ของตัวนี้ อันเนี้ยเคยซื้อไปแล้วอร่อย ใช่ พันอะไรนะคะ
อะไรนะ
พันอะไรนะคะ
อ่าพี่เป็ดค่ะ อะไรว่าพี่เป็ดค่ะ
อืม โอเค เดี๋ยวเดินมาดูค่ะ เราไปกันต่อค่ะนี่เดี๋ยวเราซื้อไอ้พันนี้ไปนะคะอืม ผักสลัด น่ากินมาก ต้นลำโพงต้นเท่าไหร่คะ
ต้นละสามห้าสามต้นร้อยค่ะพี่
ต้นลำโพงเดี๋ยวเรามาซื้อต้นลำโพง อืม อันนี้อะไรอ่ะ มันสาคูจีน เผือกหอม ฟักทอง เขาชั่งแล้วนะคะ แล้วเขาก็เขียนราคาไว้แล้วว่าแต่ละลูกเท่าไหร่ นี่ เพิ่งมาเลยกำลังมัดกันเลยนะคะ มีน้ำจิ้ม มีอะไรเต็มไปหมดเลย อันนี้แอปเปิ้ล มินิแอปเปิ้ล อะโวคาโดเพียบเลยค่ะ นี่ เพียบเลย อู้ผักสดๆทั้งนั้นเลย
เป็นเล่า
เรายังไม่ได้กลับกันเลย เดี๋ยวเราต้องซื้อกลับกัน ไป เราไปดู นี่ ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ
หยิบจับถ่ายรูปได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ โอ้ แครอทร้านนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
ให้ชิมฟรีนะ
อืม ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ลองดูนิดนึงได้
ค่ะ
หวานทะลุหัวใจเลย
โลเท่าไหร่อะคะ
ลูกเดียวโลละร้อยค่ะพี่สาวสามลูกโลละเก้าสิบเดี๋ยวหนูให้ตัวอร่อยสุดให้อ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรชิมมาแล้ว
โอ้ยชิมใหม่ได้เอาให้อิ่มค่อยกลับ
โอ้ย ไม่เป็นไรเกรงใจค่ะ <laughs> เดี๋ยวอิ่มแล้ว
งั้นมีไวน์ให้ชิมนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดินกลับไม่ได้
โอเค
<laughs> ได้เดี๋ยวเดินกลับมานะคะ อะโวคาโดห้าสิบ
อะโวคาโดโลละห้าสิบเป็นพันธุ์พื้นเมืองค่ะลองชิมไหม
เออ จ้า
เดี๋ยวเราให้ชิมหน่อย
มีให้ชิมเยอะแยะเลยนะคะ
ค่ะ
เออ ขอชิมอันนี้หน่อย อันนี้พันธุ์อะไรอะคะ
อันนี้จะเป็นพันธุ์พื้นเมืองโลละห้าสิบบาทที่พี่บอก
อ๋อ มันพันธุ์อะไรอะ
มันจะเป็นพันธุ์พื้นเมือง
มันจะมีอีกพันธุ์หนึ่งอะ
บัคคาเนีย
เออ บัคคาเนีย
อืม
อันนี้อะไรอะ
บัคคาเนียลูกใหญ่มากบัคคาเนียที่ถ่ายวิดีโอใช่ไหมคะเดี๋ยวให้
อืม ใช่ใช่
วิดีโอพี่ดู อันนี้บัคคาเนียตัวนี้จะละลายในปากหวาน
พันธุ์ที่เหนียวอะ ชอบกินพันธุ์ที่เหนียวเหนียวอะ เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรไม่รู้อะ
ถ้าเหนียวเหนียวเป็นพันธุ์แท้ค่ะพี่คนสวย
เออ เนี่ยแหละ
เออให้อยู่ที่โลละแปดสิบเองนะคะ
พันธุ์แฮก ขอ ขอชิมมันดิ
ให้อยู่ที่โลละแปดสิบอุ้ยพี่ไม่ชิมตัวนี้สองตัวเลย
พันธุ์แฮก นี่ เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวขอชิมอันนี้ก่อนนะคะ
อืม โอเคค่ะได้ค่ะ
อืม เนี่ย
อืม
เหนียว
เหนียวอร่อย
ใช่ใช่
มันพี่เยลลี่กิน
พี่คะห้องน้ำอยู่ตรงไหนอะคะ
ห้องน้ำแถวนี้ไม่มีเลยหนู
ห้องน้ำ อืม
เศร้ามากเลยพี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่มี
เออ น่าจะมีเนาะ ไอ้พันธุ์แฮกอร่อย
ค่ะ งั้นอร่อยที่สุดนะคะโลละแปดสิบเองค่ะ
ใช่ โอเค เดี๋ยวเดินมาดูนะคะ
โอเคค่ะได้ค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณนะคะขอบ
ค่ะ ของขายเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อบัวหิมะไปกัน ของฝากเยอะ
ไปดูก่อนได้ค่ะบุหรี่ม้าชิมฟรีนะคะผักสวนมีค่ะ
บูธ พันแฮส
อะไรดีคะเลือกดูก่อนได้เลยนะคะพี่บุหรี่ม้าชิมฟรีค่ะ
พันแฮส บัวหิมะโลเท่าไหร่คะ
บุหรี่ม้าโลสามห้าสามโลร้อยค่ะบุหรี่ม้ามีหลายเกรดหลายไซส์มีหลายราคานะคะถ้าเป็นเนื้อกรอบ
อ๋อ อันนี้อะไรอะคะมันญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นมันญี่ปุ่น อันนี้เป็นมันเกาหลี ตัวนี้เนื้อด้านในจะสีส้ม ตัวนี้เนื้อด้านในจะออกสีม่วงดำ
ไอ้ที่มันเหนียวเหนียว
นี่ค่ะพี่เหนียวเหนียวหนึ่ง อันนี้ก็คือแบบพร้อมทานเลย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้
อ๋อค่ะค่ะ
อืมเดี๋ยวมาดู
อ๋อมันจะมีตัวมันญี่ปุ่น
ลูกมันไม่
พอดีลูกสาวปวดท้องนะคะก็เลย พี่ที่ร้านนี้เขาใจดีเขาก็เลยให้เข้า
นี่ถุงเท่าไหร่วะเนี่ย
ห้องน้ำค่ะเดี๋ยวเราอุดหนุนของเขาหน่อยนะคะ ซื้ออะไรดีนะ วายเวยอะไรก็มีนะคะทุกคน ของฝากอะไรเต็มไปหมดเลย อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ
อันนี้ถุงละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ถุงละหนึ่งร้อยอันนี้ก็หนึ่งร้อยวาย ของกินเพียบเลยนะคะ ไปทุกคน เราไป นี่ของฝากเรา ไป ป่าค่อยๆคานไปใช่ไหม บ๊วยไม่ได้ซื้อเลยนะ
มันญี่ปุ่นของแท้เลยนะ
มันญี่ปุ่นนี่เหรอคะ
ใช่
อ๋อ
อันนี้คือมันญี่ปุ่นของแท้ค่ะพี่
โลเท่าไหร่อะคะ
อันนี้กิโลละร้อยห้าสิบบาทจ้า
อืมเขาเอาไปทำอะไรไปนึ่ง
เป็นนึ่งพี่อย่าต้ม ถ้าต้มอ่ะเอ่อของหวานมันจะไปกันนะพี่ต้องเอ่อนึ่งอันนี้คือ
อ๋อ มันอยู่ได้กี่วันน่ะ
อาทิตย์ อันนี้ของนั้นๆนะพี่
อ่าอันนี้อันนี้ญี่ปุ่นแท้นะคะนี่
ใช่อันนี้คือญี่ปุ่นแท้
นี่ญี่ปุ่นแท้อันนี้ญี่ปุ่นของท้องถิ่น
อันนี้คือ ญี่ปุ่นของของใช่
อ่าท้องถิ่นภูทับเบิก
ใช่
อืมอันนี้โลละร้อยห้าสิบอันนี้โลเท่าไหร่คะ
โลละหกสิบบาทสองโลร้อยเดียว
หกสิบบาทสองโลสองโลร้อย
ใช่จะต่างกันเยอะมาก
อืม โอเคเดี๋ยวเดินมาดูนะคะมันเหลือแค่นี้เหรอ
เหลือแค่นี้ถ้าถ้าเป็นโซนเนี้ยมีแค่
มีแค่ไม่กี่ร้านใช่ไหมคะ
ร้านนี้ มีมีสามร้านแต่ว่าของน้องก็หมดของพี่เขาก็หมดเลยของหนูเหลือแค่นี้
อ๋อ
ก็การันตีที่หาได้ทุกร้านเลยแต่ถ้าตัวนี้คือทุกร้านอ่ะเกือบมีเมืองแค่ทุกร้านแต่ถ้าตัวนี้คือไม่มี
อืม เออ อ๋อ อันนี้กินได้ไหมลูก มันญี่ปุ่น เขาไปนึ่งอ่ะมันก็เหมือนมันมันไทยนี่แหละเพียงแต่ว่าเนื้อมันจะละเอียดและเหนียวหนึบกว่า
ใช่แต่ว่า ใช่ ใช่
อืม เขาจะขายเป็นหัวหัวเดียวก็เป็นร้อยนั่นเนาะ
ใช่
เออ
เขาจะขายถ้าคนที่เอาไปเผาจริงอ่ะหัวหัวเดียวเขาก็
แพงเขาชั่งกิโลขายด้วย
เกือบ เกือบร้อยอ่ะ
ใช่อืม
ใบก็มี
โอเคเดี๋ยวเดินมาดูนะคะ
โอเคค่ะ
จ้า
ใบก็มีใบก็มีอะไรเพิ่มไหมคะพี่ผักจ้า
นี่
เมลอนอะโวคาโดไหม
อุ้ยอลิส ชนแล้วจ้าลูก
อะโวคาโดไหมคะชิมได้จ้า
อืม ยอดมะระ อะโวคาโด
ชิมได้นะคะ
เห็ดหอม
แม่หอมกับบัวหิมะนะคะ
บัวหิมะ เผือกหอม ทับทิม ลูกพลับโหเพียบเลยนะคะ
แล้วเตายักษ์ก็มีนะ
อืม
รันเตายักษ์ของ
ถั่วลันเตายักษ์ค่ะ เคยเห็นกันไหม ยักษ์จริงๆนะ
เตายักษ์ เป็นของภูทับเบิกนะคะ
นี่ นี่ถั่วลันของภูทับเบิกนะ
ก็ ทำดอยค่ะแต่ว่าเป็นดอยนะ
อ๋อ นี่ห้าสิบบาท
ไม่มีวางดอยที่เดียว
ถุงห้าสิบบาทเยอะอยู่นะ แต่เรายังไม่ได้กลับไงคะ <laughs> เดี๋ยวขากลับเราจะ
ได้
มาแวะซื้อกันนะคะ นี่ร้าน ก็จะเหมือนเหมือนกันนะคะ
ได้
โอ้ หน่อไม้ฝรั่ง มัดเท่าไหร่อะคะ
มีมะเร็งยี่สิบกับมะใหญ่
อ๋อ แต่ต้นมันเล็กเนาะ
เพราะว่าเราก็สั่งเป็นไซส์
อ๋อ คิดว่าปลูกเอง คิดว่าที่นี่ปลูกเอง <laughs> ค่ะ อุ้ยดู ฟักทองดูดิ ใหญ่มาก เห็นอย่างนี้ไม่ใหญ่นะ แต่นี่ ใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก ไป เราเดินไปกันต่อนะคะ โอ้สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่กล่องเท่าไหร่อะคะ
สองร้อยแปดสิบค่ะ
สองร้อยแปดสิบ
เก็บมาสดๆเลยค่ะ
อ๋อ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันอันแรกเลยใช่ไหมคะ
เพิ่งออก
เพิ่งออกรุ่นแรก
เพิ่งออกรอบแรกรุ่นแรก
ใช่ใช่รุ่นแรกมันจะลูกเล็กใช่ไหมคะ
เอ่อรอบแรกมันจะเล็กๆหน่อยแต่ถ้าว่าสักประมาณเดือนนี้เกือบหมดจะ
อ๋อ
ตัวเอง
นี่ต้นหอม
ผักชีเมลอน
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เสาวรสนะคะ
ก็คือแต่ขาวคือต่อแต่เขียวยังไม่ตอบ
ผักเพียบเลย
ห้าสิบบาทเองนะ
ยอดฟักแม้วไปผัดน้ำมันหอยอร่อยนะ นี่ต้นหอมญี่ปุ่น ต้นใหญ่ๆเลย กำละยี่สิบบาท นี่กำหนึ่งเยอะนะ ไม่ใช่น้อยๆนะนี่ กำหนึ่งสามต้น อันนี้ยอดฟักแม้ว อันนี้ลูกฟักแม้ว นี่ลูกเขา ผักสลัดขีดละสิบบาท
ใช่ผักสลัดน้ำปลาที่ซุปกระเทียมแล้วก็
ต้นหอม
ก็คืออันนี้ก็เป็นตัวนี้แต่ว่าหนูสองสิบบาท
ฟ้ารอแล้ว นี่ต้นหอม ผักสด โอ้โห นี่ ต้นยาวมากเลย เขาไม่ได้ตัดต้นออก อืม ผักสดๆ น่ากินมากอ่ะ เห็นผักแล้วแบบ อยากกินน้ำพริกเลยอ่ะ
สตรอเบอรี่ไหมอร่อย
ไม่เป็นไรค่ะ สตรอเบอรี่
มีแบบพร้อมทานแล้วก็แยกกัน
พันแปดศูนย์ กล่องเล็กกล่องเท่าไหร่อะคะ
กล่องเล็กร้อยเดียวค่ะไซส์กลางสองร้อยค่ะไซส์ใหญ่สาม
อืม
อันนี้สามกล่องห้าร้อยได้ อันนี้สองกล่องสามห้าร้อย
อ๋อ มันเพิ่งออก
อันนี้ซื้อห้าแถมหนึ่งได้นะคะ
มันเพิ่งออกรุ่นแรกนะคะ อันนี้จูจุ๊บอันใหญ่ เด็กน้อยชอบจูจุ๊บ ไปเราไปกันต่อค่ะ